บทที่ 6 ฮันนีมูนจริงๆ ในเมื่อตกปากรับคำกันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว วัตุกาก็ไม่คิดทำตัวเองให้ทุกข์ใจมากไปกว่านี้ หญิงสาวหลับตาลง แล้วพยายามนึกไว้อยู่เสมอว่าเขาคือสามี และจะเป็นไปจนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่เป็นอิสระอย่าขาดจากกันไป ท้องฟ้าสีสดใส เสียงน้ำไหลเอื่อยตามกระแส กับสามีที่ลอยตัวอยู่ด้านข้าง มีบางครั้งที่ตัวของวิเนตจะหลุดห่างออกไป เขาก็จะดึงข้อมือของเธอเอาไว้แทน นานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้ทำแบบนี้ ค่ะ ฉันเองก็เหมือนกัน อยู่กับแม่น้ำทั้งที กลับไปว่ายแต่ในสระ หญิงสาวมองดูนักท่องเที่ยวที่มีบางส่วน ลากกระเป๋ามารวมกันไว้ตรงแพใหญ่ส่วนกลาง เหมือนกำลังจะเตรียมตัวคืนห้องพักและเดินทางกลับกัน อ้าว แป๊บเดียวจะถึงท้ายรีสอร์ทแล้ว เร็วจัง วัตุการีบพลิกตัวขึ้นมา เมื่อเห็นว่าเธอกับเขาลอยคอกันมานานพอสมควร และอีกนิดเดียวก็จะถึงปลายทางเสียแล้ว รีบว่ายเข้าฝั่งเถอะคุณวาด เดี๋ยวเลยไปแล้วจะยุ่ง วิเนศชวนหญิงสาวว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง และปีนขึ้นบันไดตรงหน้าห้องสุดท้าย ยื่นมือออกมาให้วัตุกาจับ แล้วดึงหญิงสาวขึ้นจากน้ำ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ว่าแต่จะต้องเดินกลับจริงๆเหรอคะ คุณวิเนศขอขี่หลังกลับได้ไหมคะ ฉันขี้เกียจเดิน คนพูดทำท่าเหมือนไม่อยากเดินเอาดื้อๆ คนเป็นสามีหัวเราะเบาๆ และเบนสายตาไปตรงด้านข้าง ซึ่งมีเชือกผูกเจ็ตสกีเอาไว้ นี่คุณหลอกฉันนี่นาที่ว่าจะเดินกลับ ถือว่าหายกันเรื่องที่คุณหลอกผมว่าว่ายน้ำไม่เป็นไง ขึ้นเร็ว ผมปรับเสียงให้เบาที่สุดเพราะไม่อยากรบกวนแขกที่มาพัก ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้หรอกเจ้านี่ เอาไว้เวลาที่ลูกค้าหลุดเลยแพไป ให้พนักงานขี่ไปตามกลับมา แต่ก็ยังไม่เคยเกิดกรณีนี้หรอกเอาไว้เผื่อเฉยๆ เขาบอกพร้อมกับปีนลงไปนั่งบนเจ็ตสกี แล้วดึงวัตุกาให้นั่งซ้อนท้ายอยู่ด้านหลัง แต่ฉันเห็นตรงแพกลางอีกสองลำเหมือนกันนี่คะ ครับ สองลำนั้นเพื่อลูกค้า แต่ลำนี้ของผม วิเนตดึงมือทั้งสองข้างของหญิงสาวให้มากอดรอบเอวตนเองเอาไว้ แล้วบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ เสียงเบาอย่างที่เขาบอกเอาไว้ไม่มีผิด แต่แทนที่ชายหนุ่มจะพาภรรยากลับไปยังห้องพัก กลับขี่เลยไปทางท้ายรีสอร์ท พาเที่ยวชมบรรยากาศยามสายฆ่าเวลา ตอนอยู่ในน้ำก็อุ่นดีนะคุณวิเนตแต่ขึ้นมามันหนาวเหมือนกันนะคะ มีผัวให้กอดทั้งคนยังจะหนาวอีกนะคุณวาด หรือต้องให้จูบด้วยถึงจะอบอุ่นถึงใจ พูดบ้าๆมาจงมาจูบอะไรกันกลางป่ากลางน้ำแบบนี้ วัตุกาเหลียวไปมองด้านหลัง ก็พบว่าเป็นทางเลี้ยวโค้งที่ไม่สามารถมองเห็นท้ายรีสอร์ทได้แล้ว ที่สำคัญมันเงียบสงบเป็นอย่างมาก เพราะที่นี่ไม่ใช่เส้นทางสัญจรผ่านไปไหนได้ จึงไม่มีเรือโดยสารแล่นผ่านแต่อย่างใด เห็นเกาะไหมคุณวาด วิเนตขี่เจ็ตสกีช้าๆ เพื่อวนรอบเกาะกลางน้ำ ซึ่งวัตุกาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยเห็นเกาะกลางน้ำแบบนี้เลยคุณวิเนตสวยมากค่ะ ไม่คิดว่าที่นี่จะมีสถานที่แบบนี้ด้วย หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น รอยยิ้มผุดพรายเต็มใบหน้าที่เปียกชื้น จนเส้นผมบางปอยหลุดออกมาแนบกับพวงแก้มด้านซ้าย ไม่เคยเห็น งั้นก็ไหว้ซะสิคุณวาด คุณวิเนต หญิงสาวเรียกชื่อเขา รากเสียงยาว กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มกับบรรยากาศและภาพที่เขาอยากให้เห็น แต่ก็เขาอีกนั่นแหละ ที่ทำลายความโรแมนติกลงเสียเอง แต่บ้านี่รู้จักคำว่าโรแมนติกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขณะที่เจ็ตสกีจะวนรอบเกาะกลางน้ำแห่งนี้ เพื่อเลี้ยวกลับทางเดิม เครื่องยนต์ก็เกิดดับขึ้นมาดื้อๆ คนขี่พยายามสตาร์ทเครื่องอยู่ 2-3 ที ก่อนจะดึงกุญแจออกแล้วหันหลังกลับมามองภรรยา มีอะไรคะ จะบอกนะว่าน้ำมันหมด น้ำมันไม่หมดหรอกครับ แต่เครื่องสตาร์ทไม่ติด และเราก็อยู่ในมุมอับ สงสัยต้องว่ายน้ำกลับไปที่รีสอร์ทแล้วล่ะคุณวาด ว่ายน้ำกลับ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ ให้ว่ายทวนกระแสน้ำกลับ คงได้เป็นตะคริวตายก่อนถึงรีสอร์ทพอดี แล้วทำไมคุณไม่ตรวจอะไรให้มันรอบคอบก่อนที่จะขี่ออกมา หญิงสาวตอบว่าเขาด้วยสีหน้าจริงจัง ความสนุกสนานพลันหายวับไปกับตา เพียงแค่ได้รู้ว่าจะต้องว่ายทวนกระแสน้ำกลับไปยังรีสอร์ท คุณวาด หรือว่าคุณแกล้งฉัน อยากให้ฉันว่ายน้ำกลับไปใช่ไหมล่ะ วิเนตพูดไม่ทันจบ ภรรยาก็แทรกขึ้นเสียก่อน คุณวาดเงียบได้แล้ว คุณนั่นแหละที่ต้องเงียบ มือถือก็ไม่พกติดตัวมา อย่างน้อยมีปุ่มฉุกเฉินบ้างก็ยังดีบนเจ็ตสกีนี่ พูดพร้อมจับโน่นนี่ตามบริเวณที่นั่งเผื่อจะเจอบ้างปุ่มฉุกเฉิน ลงน้ำใครก็พกมือถือกัน ปุ่มไอ้ที่คุณว่าก็ไม่มีหรอกไม่ต้องหา นั่นไง ก็เพราะความประมาทของคุณคนเดียวเลย แล้วอีกอย่างฉันก็แทบจะไม่มีแรงเหลืออยู่แล้วด้วย ถึงจะลอยตัวเฉยๆแต่ก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะคุณ โอ้ ยังบ่นไม่จบก็ถูกวิเนตคว้าท้ายทอยเข้ามา แล้วบดขยี้ริมฝีปากใส่อย่างรุนแรง วัตุกาดิ้นฮึดฮัดทุบตีเขาเป็นการใหญ่ จนเจ็ตสกีโคลงเคลงไปมาบนผิวน้ำ พูดมากชะมัดพอใจหรือยังบ่นเป็นยายแก่ไปได้ ชายหนุ่มถอนริมฝีปากออกและมองอีกคนด้วยสายตาล้อเลียน ซึ่งคนถูกมองก็กัดปากตัวเองเอาไว้แน่น ราวกับจะสร้างกำแพงไม่ให้เขารุกรานเข้ามาได้อีก แต่ที่ทำให้วัตุกาโมโหหนักยิ่งกว่าเดิม ก็คือเขาเสียบกุญแจและสตาร์ทเครื่องติดในครั้งเดียว เธอกรีดร้องอย่างขัดใจในขณะที่เขาหัวเราะรั่นอย่างสบายอารมณ์ กว่าจะขี่เจ็ตสกีมาถึงห้องพักได้ วิเนตก็ถูกภรรยาทั้งหยิกทั้งข่วนมาตลอดทาง ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเก็บไม้เก็บมือไว้นิ่ง ยามเจ็ตสกีแล่นผ่านหน้ารีสอร์ท ยังไงเสียเขาก็คือเจ้าของรีสอร์ท และเธอก็คือภรรยา ผู้ที่ควรจะไว้หน้าสามีต่อหน้าทุกคน กลับมายังห้องพักก็เกือบ 11 โมงแล้ว ทั้งคู่ต่างเข้าไปอาบน้ำ เพื่อที่จะได้รับประทานอาหารมื้อเที่ยง แต่ก็ใช่ว่าการอาบน้ำจะราบรื่น วัตุกาถูกสามีบังคับให้ลงไปอยู่ในอ่างน้ำอุ่นเดียวกัน และผลัดกันถูสบู่ให้ทั่วตัว แรกๆก็เขินอายที่จะต้องเปลือยกายต่อหน้าเขายามกลางวันแสกๆเช่นนี้ แต่สักพักความหนาบนหน้าก็เริ่มจะมีมากขึ้น เอาอีกแล้วนะคุณวิเนต รีบลุกขึ้นจากอ่าง แล้วเอื้อมมือไปคว้าเสื้อคลุมบนราว หยุด เอาไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้คุณวาด คนในอ่างก็ใช่จะยอม ลุกขึ้นยืนตามภรรยา แล้วดึงเสื้อคลุมเก็บไว้ที่เดิม คุณเก่งนะ รู้ด้วยว่าผมกำลัง เขากระซิบชมติดใบหู แล้วหอมแก้มนุ่มๆเสียฟอดใจ คนถูกหอมก็ผิวเนื้อแดงซ่านไปทั้งตัว กว่าจะออกมาจากห้องน้ำได้ก็รวม1 ชั่วโมง วิเนตเลยต้องโทรศัพท์สั่งให้คนงานนำอาหารมาเสิร์ฟที่ห้องพักแทน ระหว่างนั่งรับประทานอาหารมื้อเที่ยง ตรงหน้าระเบียง วัตุกาก็แทบไม่กล้ามองสบตากับสามีตรงๆสักครั้ง ความขวยอายก่อเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้าในห้องน้ำนั้น เร่าร้อนจนเดือดพล่านกันเลยทีเดียว ยิ่งคิดก็ยิ่งหน้าร้อนเผาจนปรากฏเด่นชัดออกมาให้สามีได้เห็น คุณวาดเป็นอะไร ทำไมทำหน้าแปลกๆ เปล่าค่ะ กินข้าวเถอะ วันนี้มีต้มยำปลาคัง ของโปรดของผมด้วยนะ เขาใช้ช้อนชี้ไปที่ถ้วยต้มยำ ของโปรดของคุณ มิน่าล่ะ กินข้าวมื้อเย็นทีไรมีต้มยำปลาคังทุกทีเลย เอ่ยแล้วก็นึกไปถึงเมนูอาหารแต่ละมื้อของที่นี่ เมนูประจำของรีสอร์ทนะคุณวาดอร่อยจริงๆนะ ฉันไม่เถียงว่าอร่อยค่ะ แต่ฉันชอบผัดผักรวมมิตรมากกว่า งั้นผมตักให้ ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าคะที่คุณจะตักให้ฉัน เราตกลงกันแล้วไงว่าจะฮันนีมูนอย่างมีความสุข จำได้ไหมคุณวาด ผมพยายามอยู่นะ คุณนี่ก็ชอบขัดจังหวะอยู่เรื่อย ถึงปากจะพูดแบบนั้น แต่มือก็ยื่นออกไปตักผัดผักรวมมิตรให้ภรรยา ขอบคุณค่ะ ว่าแต่นี่เรียกว่าพยายามแล้วใช่ไหมคะ วิเนตถึงกับถอนหายใจดังๆที่ได้ยิน หรือคุณว่าผมไม่ได้พยายามเลย ก็ไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้นสักหน่อย แล้ววันนี้จะมีโปรแกรมอะไรอีกไหมคะตอนบ่ายๆเย็นๆค่ำๆ วัตุกาไล่เวลาให้เขาฟัง ต้องการบอกว่ามีเวลาเหลือเฟือเลยในวันนี้ ผมไม่ไปกับแพรแล้วนะ อ้าว ก็ไหนว่าจะใช้โปรแกรมเดียวกับลูกค้ายังไงคะ ผมอยากนอนกอดคุณอยู่บนเตียงมากกว่า ได้ยินคำพูดของสามี วัตุกาถึงกับถือช้อนค้างไว้กลางอากาศ ก่อนจะวางลงบนจานเช่นดังเดิม แบบนี้ไม่ดีมั้งคะ ดีที่สุดเลยคุณวาด การพักผ่อนที่ดีที่สุด ก็คือได้นอนกอดเมียตัวเองอยู่บนเตียง นี่แหละสวรรค์ของการมาฮันนีมูน วิเนตขยิบตาให้ภรรยาหนึ่งที ก่อนจะตักข้าวในจานเข้าปาก ส่วนอีกคนน่ะหรือกลืนน้ำลายหนืดๆลงคออย่างฝืดเคือง ยัยวาดแกช้ำในตายแน่งานนี้ พ่อเจ้าประคุณรุนช่อง ช่างช่ำชองเหลือเกิน ตลอด2 วัน 2 คืนในห้องพักบนแพ ตะวันแทบไม่เห็น เดือนจะหวังจะได้มอง ไม่อยู่บนเตียงก็ลงไปอยู่ในอ่างอาบน้ำ เข้าๆออกๆอยู่แค่2ที่นี่แหละ อาหารก็โทรเรียกพนักงานเข้ามาบริการให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ วัตถุการหน้าแดงทุกครั้งที่ต้องเป็นคนออกไปรับถาดอาหารจากคนของเขา ซึ่งแน่นอนว่าผลัดหน้ากันมาทุกมื้อ ประหนึ่งต้องการสอดส่องดูความเป็นไปของเธอกับเขา คุณวิเนศฉันหนักคุณออกไปก่อนได้ไหม หญิงสาวบอกคนที่นอนฟุบหน้าบนตัวของเธอ พอเสร็จแล้วก็บอกว่าหนักก่อนหน้าไม่เห็นจะว่าอะไร ผู้เป็นสามีพลิกตัวออกไปนอนเหงื่ออาบตัวอยู่ด้านข้างสายตามองคนที่ลนลานหาผ้าห่มขึ้นมาปิดเนื้อตัวที่แดงเถือกไปทั่วจากน้ำมือของเขาเอง ค่อยสมกับเป็นวันฮันนีมูนหน่อยคุณว่าไหม พูดพร้อมกับรอยยิ้มอิ่มอกอิ่มใจเป็นที่สุด มันสมมากไปหน่อยค่ะ อีกคนก็แทบจะกัดฟันพูดกันเลยทีเดียว ขยับทีก็เคล็ดจอกไปหมดทั้งตัว มองค้อนสามีซึ่งกำลังเลื่อนตัวขึ้น ใช้หมอนมาหนุนหลังเอนตัวอยู่ตรงหัวเตียง เดี๋ยวเราต้องย้ายไปพักห้องพูลเอ็กเซสกันแล้วนะคุณวาด รีบไปอาบน้ำแต่งตัวกันเถอะ เดี๋ยวผมจะให้คนเอาข้าวเที่ยงไปเตรียมไว้ที่ห้องโน้นเลย คุณอาบน้ำก่อนเถอะค่ะ ฉันยังเพลียๆอยู่ อยากงีบต่อสักหน่อย ไปงีบที่ห้องโน้นก็ได้ ไปเร็วคุณวาด วิเนตกระชากผ้าห่มจนหล่นไปอยู่บนพื้น เขากวาดสายตามองรูปร่างของภรรยาอีกรอบ แววตาไหววิบขึ้นต่อความเย้ายวนตรงหน้า คุณวิเนตไม่เอานะ เพิ่งทำไปหยกๆเองนะ แค่เห็นสายตาของเขา หญิงสาวก็รู้ว่าเขาคิดเรื่องไหนอยู่ ลุกไปอาบน้ำพร้อมๆกัน ไม่อย่างนั้นไอ้คำว่าหยกๆของคุณ มันจะเกิดขึ้นอีก ก็ได้ก็ได้ คนถูกขู่ลุกพรวดข่มความอายวิ่งเข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็ว วิเนตมองตามอย่างขำๆ เขาสำรวจจนแทบจะไม่มีที่ซ่อนเร้นเหลือรอด ก็ยังจะอายอีก คนหน้าหล่อโคลงศีรษะช้าๆ แล้วเดินเข้าห้องน้ำตามภรรยาไป คุณวิเนตทำไมไม่ให้ฉันอาบให้เสร็จก่อนล่ะ มันช้าอาบพร้อมๆกันนี่แหละ แต่ฉันว่า วัตถุกาพูดพลางเลื่อนฝ่ามือขึ้นปิดเนื้อตัวเอาไว้ สายตาก็มองเขาแบบไม่ไว้วางใจ ดูทำเข้า คิดว่าผมเป็นไอ้หื่นตั้งหน้าตั้งตาทำแต่เรื่องอย่างว่าหรือไงคุณวาด จะบอกให้นะ ว่าผมไม่ทำอะไรคุณตอนนี้หรอก เอาไว้ไปต่อกันที่ห้องโน้น เริ่มต้นเหมือนจะดี แต่ลงท้ายแบบนี้วัตถุกาแทบจะกรี๊ดใส่หน้าเขาแทน มานี่มา เดี๋ยวผมอาบน้ำให้ คำพูดนี้ทำให้หญิงสาวต้องยืนนิ่งแทน ฉันอาบเองก็ได้ไม่ต้องหรอกค่ะ ทำอย่างกับไม่เคย ในอ่างนี่ก็กี่รอบแล้ว ได้ยินแล้ววัตถุกาก็จิกตาใส่เขาอย่างเหลืออด จะพูดจาไพเราะเสนาะหูสักครั้งจะตายหรือยังไงกัน เสร็จธุระกันเรียบร้อยแล้ววิเนตก็หิ้วกระเป๋าให้ภรรยาเดินกลับขึ้นไปพักบนห้องพูลเอ็กเซสที่อยู่ด้านบนและเนื่องจากเป็นวันธรรมดาลูกค้าไม่เยอะห้องทั้ง10ห้องจึงว่างเปล่ามีเพียงเขากับภรรยาที่เข้ามาใช้บริการ เปิดเข้ามาภายในห้องพักก็มีอาหารมื้อเที่ยงวางไว้รอวัตุการีบเข้าไปลากเก้าอี้ออกมาแล้วหย่อนตัวลงนั่ง ส่วนสามีของเธอกลับเดินไปยังตู้เสื้อผ้า รื้อบางส่วนออกมาแขวนเอาไว้และตัวไหนที่สวมแล้วก็ใส่ตะกร้ารอแม่บ้านนำไปซักที่บ้านหลังใหญ่ ดูคุณหิวนะเขาเย้าภรรยาซึ่งนั่งรับประทานมื้อเที่ยงแบบไม่เรียกสามีเลย ก็ถูกใช้งานหนักนี่ร่างกายเลยอ่อนแอ อีกคนก็บ่นไปกินไปด้วย ได้ยินแล้วแทนที่จะโกรธแต่ชายหนุ่มกลับระบายรอยยิ้มเต็มใบหน้าดูๆไปภรรยาของเขาก็น่ารักน่าเอ็นดูอยู่ไม่น้อย นึกว่าจะต้องเจอกับผู้หญิงที่เอาแต่ปั้นหน้าเป็นผู้ใหญ่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาแต่ผิดคาดเหมือนกับว่าเขาได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในสมัยหนุ่มๆอีกครั้งได้ต่อปากต่อคำหยอกเย้ากันบ้างบางเวลา คุณวิเนตเสื้อผ้าฉันไม่ต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วฉันเก็บเองคุณก็มากินข้าวได้แล้ววางไว้นั่นแหละค่ะ คนถูกห้ามเสียงดังรีบก้มลงมองผ้าชิ้นน้อยในมือดวงตาคู่คมเบิกโตอย่างตกใจ รีบปล่อยบิกินี่สีแดงเพลิงลงพื้นในทันที ผมเผลอไปนึกว่าของตัวเอง แล้วเดินไปนั่งข้างๆกับภรรยาซึ่งตอนนี้จิกตามองเขาเหมือนกำลังต่อว่าเรื่องทิ้งบิกินี่ของตัวเองอย่างไม่แยแส ทำไมมองแบบนั้นล่ะผมไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่เก็บให้ด้วยไปเก็บเองเลย ก็แค่บิกินี่ทำอย่างกับว่ามันน่ารังเกียจนักหนาทำของเขาหล่นแล้วยังไม่เก็บอีก เก็บเองก็ได้ วัตุกาหน้างอหงิกลุกขึ้นยืนแต่กลับถูกสามีฉุดข้อมือเอาไว้เสียก่อน นั่งลง เขาบอกเสียงแข็งก่อนจะฉุดหญิงสาวให้นั่งลงตรงที่เดิมแล้วเป็นฝ่ายเดินไปหยิบบิกินี่ทั้งสองชิ้นขึ้นแขวนไว้บนราวด้วยตัวเอง วิเนตเดินกลับมานั่งลงบนเก้าอี้ของตัวเองตวัดตาดุใส่ภรรยาเล็กน้อย พอใจหรือยัง ก็แค่แหย่เล่นๆวัตุกาไม่คิดว่าเขาจะจริงจังแบบนี้ถึงกับทำหน้าไม่ถูกขยับปากเม้มเข้าออกอยู่ 2-3 ทีก่อนจะกล้าเอ่ยคำว่า ขอบคุณค่ะ กินข้าวได้แล้วคุณวาดวันนี้คุณอยากไปไหนก็บอกได้นะ เผลอแป๊บๆก็ผ่านมา3 วันแล้วเร็วจริงๆเขาพูดจบก็ตักข้าวใส่ปากไปด้วย ก็ไหนคุณบอกว่าอยาก หญิงสาวหยุดเหมือนคิดว่าสมควรจะพูดดีไหม อยากอะไร เขายิ้มล้อเหมือนรู้ความคิดของภรรยา อยากอยู่แค่ในห้องพักเฉยๆไง วัตถุกาสะบัดเสียงใส่นิดๆจึงจำคำพูดและการกระทำของเขาได้เป็นอย่างดี ยิ่งรอยจูบแดงๆตรงคอของเธอด้วย ยิ่งตอกย้ำให้เห็นอย่างเด่นชัด จนต้องหาผ้าพันคอผืนน้อยมาพันปิดเอาไว้ และเพิ่งแกะออกตอนเดินเข้าห้องมา คุณก็ชอบใช่ไหมกับการที่เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ภายในห้องแค่สองคน วิเนศก้มมองคนที่ก้มหน้าเอาช้อนเขี่ยข้าวในจานเล่น ก็ไม่ได้ชอบ แต่ก็ดีกว่าอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนคุย หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองเขา วิเนศเพิ่งสังเกตเห็นว่าภรรยาของตนมีลักยิ้มตรงมุมปากขวาเล็กๆ ริมฝีปากอิ่มเอิบหน้าจูบเม้มเข้าออก เหมือนคนกำลังอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ยอมเอ่ยมันออกมาเสียที มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะ คุณก็กินข้าวเถอะ ฉันว่าจะว่ายน้ำเล่นสักหน่อย เที่ยงแบบนี้นี่นะ คุณไม่กลัวดำเหรอคุณวาด ผมไม่ชอบผู้หญิงผิวคล้ำนะ บอกไว้ก่อน ผมชอบขาวๆอวบๆ เขาพูดมาถึงตรงนี้ก็เป็นอันต้องหยุด เมื่อถูกสายตาของอีกคนจ้องมองมาเขม็ง แล้วแบะปากใส่ ทำอย่างกับตัวเองขาวตายเลย นึกแล้วไม่มีผิด เขาเผลอพูดออกไป ให้วัตถุกาได้ตอกหน้าจนหงายหลัง อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ว่าผมดูถูกคนผิวดำล่ะ ผมแค่อยากจะบอกว่า ผมชอบสีผิวแบบคุณนี่ ขาวอมเลือดฝาด เหมือนผิววัยรุ่นสาวๆเลยขืนลงไปในสระกลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ก็คล้ำหมดนะสิ ชายผู้มีผิวสีแทนรีบแก้ต่างให้ตัวเอง แต่สิ่งที่วิเนศได้รับกลับคืนมา คือความเงียบของภรรยาตลอดการรับประทานมื้อเที่ยง พออิ่มแล้ววัตถุกาก็เปลี่ยนเป็นชุดบิกินี่ กระโดดลงน้ำไปต่อหน้าต่อตาของเขาในทันที ไม่แม้แต่จะฟังเสียงห้ามปรามก่อนหน้าแม้แต่น้อย นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คุณวาดนะคุณวาด แม้ในใจจะนึกตำหนิ คนที่เพิ่งกระโดดลงสระว่ายน้ำไปเมื่อครู่นี้ แต่หัวใจของคนเป็นสามีก็เต้นแรงผิดปกติอยู่เหมือนกัน เนื่องจากสัดส่วนของภรรยานั้นช่างเย้ายวนสายตาเหลือเกิน หันซ้ายมองขวาว่าจะมีพนักงานผ่านมาทางนี้หรือไม่ โชคดีที่ไม่มี แต่ก็ใช่ว่าจะไว้วางใจได้ รีบกดโทรศัพท์มือถือหาเอกวัตรเป็นการด่วน คุณวิเนศมีอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้รีสอร์ทปกติดีทุกวันนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ฮันนีมูนต่อให้มีความสุขได้เลยครับ ยังไม่ทันจะได้เอ่ยบอกอะไร ปลายสายก็ทักทายเสียงดังฟังชัดอย่างรู้งาน ใครว่าผมจะถามคุณเรื่องงาน ถ้างั้นเรื่องอะไรครับ เอกวัฒน์เสียงอ่อนลง เมื่อรู้ว่ากำลังถูกเจ้านายตำหนิไกลๆ ผมจะให้คุณไปสั่งคนงานทุกคน ว่า2 วันนี้ห้ามเดินมาโซนห้องพักพูลเอ็กเซสเป็นอันขาด ยังไงก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหม ผมดูในข้อมูลแล้วไม่มีการจอง2 วันนี้เลย ครับ ไม่มีเลยครับ ห้องพักบนแพก็ไม่เต็มเหมือนกัน ว่าแต่ถึงกับต้องห้ามเดินไปเลยเหรอครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ แล้วแม่บ้านที่จะไปเก็บชุดมาซัก หรือพนักงานที่จะเอาอาหารไปให้ล่ะครับ เอกวัฒน์สงสัยขึ้นมา ก่อนจะค่อยๆนึกได้ว่าทั้งคู่กำลังฮันนีมูนกันอยู่ คงไม่อยากให้ใครเข้าไปรบกวนเวลาส่วนตัว อันนั้นเป็นข้อยกเว้น แต่คนอื่นห้ามเด็ดขาดเข้าใจไหม ยิ่งเสียงเครียดๆเป็นการย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งทำให้ผู้จัดการหนุ่มใหญ่ร้องอ๋อในใจทันที เข้าใจครับ ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าครับ แหย่เท้าไปสักหน่อยก็ไม่ได้เลยเหรอครับคุณวิเนต ไม่ได้ ผมสั่งคุณก็ทำทำไปเถอะ เอ่ยเสร็จก็รีบเลื่อนหน้าจอตัดสายทิ้ง เมื่อรู้ว่าปลายทางคงระแคะระคายบ้าง ถึงได้มีน้ำเสียงเย้าแหย่ตัวเองเล่น แล้วใครจะกล้าบอกล่ะ ว่ากลัวคนเห็นภรรยาตัวเอง ใส่ชุดนุ่งน้อยห่มน้อย แหวกว่ายอยู่ในสระว่ายน้ำ คนอื่นห้ามมองนอกจากเขาคนเดียว ไม่ได้หวง แต่มันไม่เหมาะสมที่จะให้คนอื่นดู พยายามคิดให้ตัวเองแลดูปกติมากที่สุด